อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ผมจะพามาดูต้นยางนะครับ คือต้นยางพัน251นะครับ ที่โดนยาฆ่าหญ้านะครับ แบบดูดซึมนะครับ ใบมันจะ หงิกงอนะครับ แล้วก็ใบก็จะเรียว ใบก็จะเรียวนะครับ โดนละอองยาฆ่าหญ้านะครับ แล้วบางต้นนะครับก็ ตายเลยจะ ถึงกับตายเลยนะครับ ตอนนี้ โดนเครื่องตัดหญ้าไปแล้ว ก็ต้องซ่อมใหม่นะครับ เพราะว่ายาง ไม่ขึ้นด้วยนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมันก็ จะแตกตาออกมาใหม่แล้วก็จะสวย ไว้ให้เขาหน่อย ครับ ใบยางที่โดนยาฆ่าหญ้านะครับ จะ มีลักษณะอย่างนี้นะครับ ไม่ได้เป็นยางพันใบไม้ไผ่อะไรนะครับ ครับ ดูนะครับ นี่คือพัน251นะครับ ที่โดน ละอองของยาฆ่าหญ้านะครับ สารกำจัดวัชพืช ก็นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ แล้วยางก็ จะตายเยอะนะครับ ที่อาการหนักๆนะครับ อาการหนักจะอยู่อย่างนี้เลยนะครับ นี่คือโดน หนักเลยนะครับ กว่าจะหายเนี่ยต้องใช้เวลานานนะครับต้นนี้ ต้องใช้เวลานานมาก อาการหนักเลย ก็ ต้นที่ยังไม่โดนยา ฆ่าหญ้านะครับ ไม่โดนละอองมันก็จะปกตินะครับ ต้นนี้นะครับ เป็นยางที่เพิ่งจะซ่อมใหม่นะครับ ก็โดนยาฆ่าหญ้าเข้าไปยางก็ไม่ขึ้นนะครับ ใบก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับ ผลเสียของมัน มีต้นที่ ตอนนี้นะครับ ตอนที่โดนยาฆ่าหญ้านะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ พอต่อยอดออกมาก็ จะอยู่ลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าโดนยาฆ่าหญ้าเยอะนะครับเจ้าของยอมรับเลยว่า สวนแกรกนะครับแล้วก็ แกดูแลไม่เป็นด้วยนะครับ นี่คือ นี่1251นะครับ ดูใบนะครับ เสียหายมากเลยนะครับ อาการแต่ละต้นนะครับ ที่โดนยา สารกำจัดวัชพืช ยาฆ่าหญ้าเนี่ยครับ ก็มีอาการต้นที่หนักๆนะครับ ที่โดนเยอะนะครับ ไม่ได้โดนแค่ละอองนะครับก็ถึงขั้น ตายเลยนะครับ โดนดูดซึมเข้าไปนะครับ ต้นนี้ก็ตายนะครับ ถ้า ใครที่จะ จ้างนะครับ พ่นยาฆ่าหญ้านะครับควรที่จะ ดูคนฉีดให้ดีนะครับคนฉีดยาเพราะว่า มัน บางคนมันไม่ มีความ พิถีพิถันนะครับ ในการทำงานนะครับ ทำงานไม่ค่อยเรียบร้อย ก็ทำ แค่เอา เงินนะครับ ต้นยางนะครับที่ไม่โดนยา นะครับจะอยู่ ลักษณะอย่างนี้นะครับยางใบยาง251นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับต้นนี้ไม่โดนนะครับ นี่คือใบยางมันปกตินะครับ251นะครับ ที่ไม่โดน ยาฆ่าหญ้าเข้าไปนะครับ ไม่โดนละออง แล้วก็ ใบก็จะสวยนะครับนี่คือ1251นะครับ แล้วก็1,600นะครับ1,600ที่ไม่โดน ยานะครับ ก็ ครับต้นนี้โดนยานะครับเป็น1,600นะครับ ใบก็จะ หงิกงอๆนะครับ แต่ว่ายอดใหม่ นะครับจะออกมาสวยนะครับพอ ยามันหมดฤทธิ์นะครับ แต่ก็ มันมีสารเคมีอยู่ใน ลำต้นนะครับ นี่ครับ หลังจากที่ นะครับนี่ต้นที่ไม่โดนยานะครับต้นนี้เป็น1251นะครับ ก็ใบจะปกติอย่างนี้นะครับ แล้ว นะครับนี่คือที่จริงแล้วต้นยางนะครับ อายุปีกว่านะครับก็จะสูงประมาณนี้แล้วนะครับดูนะครับ นี่คือต้นปกตินะครับไม่โดนยานะครับ เปลือกก็ จะเป็นสีเข้มแล้วนะครับ เปลือกเป็นสีเข้ม สีน้ำตาลแล้วนะครับ ก็จะสูงประมาณนี้แล้วนะครับ เลยหัวแล้วนะครับ เลยหัวเพราะว่ามันไม่โดนยานะต้นที่โดนหนักๆนะครับดูนะครับตายเลยนะครับ แล้วรอบนี้เขาก็ จ้างตัดหญ้าในสวนนะครับ นี่คือ1,600นะครับใบมันโดนยาฆ่าหญ้านะครับมันก็เลยอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นอีกพันหนึ่งนะครับ อันนี้251นะครับ นี่โดนยาฆ่าหญ้าเข้าไปก็ นะครับมัน ต้น ลำต้นก็ไม่สมบูรณ์นะครับ ลำต้นก็ไม่สมบูรณ์ พอหมดฤทธิ์ยานะครับมันก็ จะขึ้นดีนะครับอย่างนี้ ยังไงก็ จะต้อง ใส่ปุ๋ยนะครับดูแลให้ดีนะครับ กว่ายางจะหมดฤทธิ์ยานะครับนี่ต้นนี้เป็น1,251นะครับต้นนี้ไม่โดนยาเห็นไหมครับ ใบมันจะสวยอย่างนี้เลยนะครับ ใบจะสวยอย่างนี้ แล้วลำต้นก็ไม่มีนะครับ ที่มันไม่มีความสมบูรณ์นะครับ ลำต้นก็ไม่มีเลยนะครับ นี่นะครับ ลำต้น จะสวยนะครับต้นนี้เป็น ยาง ที่มันแตกออกมา นี่ครับนี่คือ1,600นะครับที่โดน ยาฆ่าหญ้าเข้าไปนะครับ เป็นชนิดแบบดูดซึมนะครับ นี่ก็เป็น ครับมันเริ่มโดนจากตรงนี้เลยนะครับ กว่ามันจะหายนะครับมันแตกออกมาชั้น หนึ่งชั้นนะครับหนึ่งชั้นสองชั้น เดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะครับหนึ่งชั้น สองชั้น ชั้นที่สามนะครับ ชั้นที่สี่นะครับ ถึงจะหมดฤทธิ์ นะครับหมดฤทธิ์ยาหมดฤทธิ์สารเคมีที่โดนเข้าไปนะครับ ใบมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับไม่ว่าจะ251หรือว่า 1,600นะครับก็จะใบก็จะอยู่อย่างนี้นะครับที่โดนสารเคมีนะครับ ก็มีเกษตรกรมือใหม่นะครับหลายๆคนยัง ไม่เข้าใจนะครับ ก็ดีนะครับมี FC นะครับที่รัตภูมิถามนะครับวันก่อน ก็เป็นเกษตรกรมือใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับดูความไม่สมบูรณ์ของมันนะครับ ดูลำต้นนะครับ 1251นะครับนี่ โดนสารเคมีนะครับโดนยาฆ่าหญ้านะครับ ก็ หมดฤทธิ์ยานะครับ ก็จะโตกว่าลำต้นนะครับ ตรงที่ไม่มีฤทธิ์ยานะครับ ตรงที่ มีฤทธิ์ยาอยู่นะครับก็จะแห้งนะครับ จะโตช้านะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็น1600นะครับ ตัวนี้1600ตัวนี้ นะครับ ก็โดนนะครับโดนยาแต่ว่าไม่ถึงขั้นหนักนะครับ เปลือกมันจะอยู่แบบ ไม่สมบูรณ์นะครับ ที่เขียวๆนี่ก็ที่จริงมันจะหมดแล้วนะครับตรงนี้มันจะเริ่มเป็นสีน้ำตาล แต่ตอนนี้มันยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ ผลเสียนะครับ เวลาท่านที่ ใช้ยาฆ่าหญ้าก็อย่า ให้ โดนต้นยางของเรานะครับ ก็ตรงนี้ก็ปลูก2 เมตรกว่าเองนะครับ ปลูกใกล้กันเกินนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ ตรงนี้เป็น1600นะครับ กิ่งแล้วก็หักนะครับเพื่อให้มันแตกเป็นต้น ลำต้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ